อาจับเบิ้ง
อุ้มอี
กุ้งอีกเอากุ้งอีกมาสิ เจเด่นน่ารักขอบคุณครับ
มามีอิ่ม
มามิ
มามี
ครับ
มามีอิ่ม
นี่เอาบอก
เดี๋ยวพ่อซื้อหมูปิ้ง หมูปิ้งให้หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับอังเคิลก่อน
ทำไมใช่เนาะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ แม่เก่งจังฟังภาษาเจเดนเข้าใจ แน่นอนค่ะ มนุษย์แม่ทุกคนเราจะรู้ว่าลูกสื่อสารอะไร นะคะเราจะรู้ค่ะว่าลูกสื่อสารอะไรว่าลูก อุ๊ยอุ๊ยได้หมวก
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
กุม
ขอหมวก
คอหมวกประจันคอหมวกประจัน
ขอหมวกเอาไหม ไหนบิชูหน่อยบิชู
ลูกว่าอย่างบ่เข้าใจเนี่ยบ่แม่นแม่คนเนี่ย
ครับ ครับผมนู้นกินข้าวกับหมูมิ
sit down sit down sit down eat
กินข้าวกินข้าวหมูปิ้ง
ให้พี่อีฟพี่อีฟกินแน่นอนไม่ต้องห่วง พี่อีฟเนี่ย อาเจเดนกิน
ครับ ครับกินด้วยกัน เราก็กิน
เดี๋ยวอังทำเล็บก่อน
สิให้ ฮันน่าเฮ็ดเล็บให้คือกันบัดนี้ มาเจ้าเอ้ยอ่ะ เออ
แม่หวยจะออกทะเบียนรถไหมเหรอ
อุ้ยมันนัวมันขามคืนเหรอ
ว่ารถพังผม
เบิ่ง อ่ะ
ครับผม
อันนี้คือกุ้งที่ไปตกมาเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
นี่จะไปฝรั่งเศสเหรอนี่
กุ้งตก
กุ้งตกกุ้ง
เนี่ยอันนี้ไปตกกุ้งมาเมื่อคืนนี้พระเจ้าค่ะ
กลัว
ตัวนี้
ตก
กุ้งตก นี่
มันหวานมันหวานแม้กระทั่งมันนิ่มอะไรมันหวานแบบ
เร็วไหม
ตกกุ้งมาเมื่อคืนนี้ได้มา5 กิโล
ทำเล็บ
ยิ่งโตยิ่งน่ารักขอบคุณนะคะ ตกแบบนี้เขาคิดยังไง 500 บาท นะคะ500 บาททั้งวันทั้งคืน ตั้งแต่เช้าจนร้านปิดเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะขันเจ้าบ่เมื่อย
ไปเดี๋ยวกูไปกลองก่อนเดี๋ยวกูไปกลองก่อน
โอเค uncle กับปูปูโอเค คุ้มไหมแม่ โอ้ยมันก็เป็นเหมือนกีฬานั่นแหละมั้งทุกคน นางบีไม่ได้ไปสนใจว่าสิได้บอหรือบ่ได้นะคะนางบีไปนางบีไปสั่งกินเอานางบีกับ
สวย
พาลูกๆหลานๆไปสวยไหมลูกสวยไหม
กุ้งตก
กุ้งตกเนี่ย ตกกุ้งโอ้ยเนาะกุ้งตกไปฉัน นี่มันเป็นอย่างไรเอาจับเบิ้งมันตายแล้ว It's dead เมื่อคืนนี่คือจับ
เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ว้าย <laughs> เอาเล่นเองละบาดนี้เออเอา นางตกใจ นางตกใจ
ว่า
อย่าลูกอย่าไม่เอาไม่เอาบ่เอา
เดี๋ยวเจ็บเด้เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ็บ
นะ อังเจ็บแบบเด็ดดี
ทำเป็นเหมือนเจ็บทำเป็นเหมือนเจ็บ
นี่
โอ้ยอังเจ็บเลย
นี่มามีก็เจ็บโดนขา เห็นไหม เห็นไหม
เขาอีก
เลย
เด็กแก่ที่กันไม่
มัน
ไหนลูกไหน
ทำกับผัก
เอออยากให้เล็บน้ำอะไรแบบนี้อยากให้เล็บน้ำอะไรแบบนี้
เอา
เอา
มัม
ใครทำลูกใครทำ บ่ได้บ่ได้อย่าลงไปกวนเขา
โอ้ยที่ทำขนมจีน